เอเวอร์ลินจอห์นสันหญิงชราชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชียวัย เจ็ดสิบห้า ปีนั่งถอนหายใจอยู่บนโซฟาเก่าๆในอพาร์ตเมนต์เล็กๆของเธอย่านไชน่าทาวน์นิวยอร์กใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งกาลเวลาแต่ดวงตายังคงฉายแววความสดใสเธอเพิ่งวางสายจากแนนซี่มิลเลอร์ลูกสะใภ้ชาวอเมริกันผิวขาวผู้เต็มไปด้วยความโลภและความอิจฉาริษยาเสียงของแนนซี่ที่ต้องการขายส่วนแบ่งในอพาร์ตเมนต์หลังนี้ยังคงดังก้องอยู่ในหูของเธอ เอเวอร์ลินรู้สึกหนักใจกับค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นไหนจะค่าไฟค่าน้ำค่ารักษาพยาบาลที่แสนแพงเธอไม่รู้จะหาเงินจากไหนมาจ่ายในขณะที่กำลังจมอยู่กับความคิดก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นเอเวอร์ลินค่อยๆพยุงตัวลุกขึ้นเดินขยกเขยกไปเปิดประตูสวัสดีครับคุณป้าชายหนุ่มชาวอเมริกันเชื้อสายญี่ปุ่นคนหนึ่งเอ่ยทักทายพร้อมรอยยิ้มที่ดูสุภาพพวกผมเคนจิ ฮิโร่และทาเคชิเป็นเจ้าของร่วมคนใหม่ของห้องนี้ครับเคนจิแนะนำตัวและน้องชายอีกสองคนฮิโร่และทาเคชิ พวกเขาทั้งหมดมีใบหน้าที่บ่งบอกถึงความเป็นชาวเอเชียอย่างชัดเจน เอเวอร์ลินมองชายหนุ่มทั้งสามด้วยความงุนงงเจ้าของร่วมหมายความว่ายังไง เธอถามออกไปด้วยความสงสัยคือว่าเคนจิเกาหัวแกรกๆพวกเราเช่าส่วนที่เป็นของแนนซี่ไว้นะครับฮิโรรีบอธิบายเราสามคนเป็นพี่น้องกัน กำลังจะเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นต้องใช้ที่นี่จดทะเบียนร้านและทำเรื่องขอใบอนุญาตนะครับทาเคชิเสริมขึ้นมาอย่างสุภาพเอเวอร์ลินรู้สึกมึนงงนี่แนนซี่ขายส่วนของเธอให้คนแปลกหน้าไปแล้วจริงๆหรือนี่เข้ามาข้างในก่อนสิเธอเอ่ยปากชวนแม้จะยังงงๆแต่ก็รู้สึกได้ว่าชายหนุ่มทั้งสามไม่ได้มีเจตนาร้าย ภายในห้องเล็กๆที่เต็มไปด้วยข้าวของเครื่องใช้เก่าๆแต่สะอาดสะอ้านเอเวอร์ลินรินน้ำชาให้ชายหนุ่มทั้งสาม พลางฟังพวกเขาเล่าเรื่องราวของตัวเองเคนจิพี่ชายคนโตเป็นคนเงียบขรึมแต่ดูเป็นผู้ใหญ่และมีความรับผิดชอบฮิโร่คนกลางดูร่าเริงสดใสส่วนทาเคชิคนเล็กค่อนข้างเงียบแต่ก็ดูเป็นคนใส่ใจรายละเอียดทั้งสามคนเป็นพ่อครัวที่มีฝีมือและใฝ่ฝันอยากจะเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นของตัวเองในอเมริกาแล้วคุณป้าอยู่คนเดียวเหรอครับ ฮิโร่ถามขึ้นหลังจากที่เล่าเรื่องของตัวเองจบใช่จ้ะลูกชายฉันเพิ่งเสียไปเมื่อหกเดือนก่อน เอเวอร์ลินตอบเสียงเศร้าแววตาหม่นลงเมื่อนึกถึงลูกชายผู้เป็นดวงใจ ผมเสียใจด้วยนะครับเคนจิพูดด้วยน้ำเสียงเห็นอกเห็นใจไม่เป็นไรหรอกชีวิตก็แบบนี้มีพบก็ต้องมีจากเอเวอร์ลินพูดพร้อมกับถอนหายใจยาวว่าแต่พวกเธอจะอยู่ที่นี่จริงๆเหรอ เธอถามเพื่อความแน่ใจแค่ชั่วคราวครับพอได้ใบอนุญาตแล้ว พวกเราก็จะย้ายออกทาเคชิอธิบายแต่ถ้าคุณป้าไม่สะดวกใจ พวกเราก็เคนจิพูดยังไม่ทันจบ เอเวอร์ลินก็รีบขัดขึ้นไม่ใช่อย่างนั้นหรอกจ้าป้าแค่ตกใจนิดหน่อยที่จริงก็ดีเหมือนกันนะป้าจะได้มีเพื่อนคุยแก้เหงาเอเวอร์ลินพูดพร้อมกับยิ้มบางๆอย่างน้อยการมีคนอยู่ด้วยก็น่าจะดีกว่าอยู่คนเดียวแล้วนี่แนนซี่บอกอะไรพวกเธอบ้างไหมเกี่ยวกับเรื่องขายห้องเอเวอร์ลินตัดสินใจถามถึงลูกสะใภ้ตัวแสบเคนจิฮิโร่และทาเคชิหันมามองหน้ากันก่อนที่เคนจิจะเริ่มเล่าเธอไม่ได้บอกอะไรมากครับ บอกแค่ว่าต้องการขายด่วน เพราะต้องการใช้เงิน ใช่ครับดูเหมือนเธอจะรีบมาก ฮิโรเสริม แถมยังยอมลดราคาให้อีกด้วย ทาเคชิพูดต่อ ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ค่อยชอบคุณป้านะครับ เคนจิพูดตรงๆพลางสังเกตสีหน้าของเอเวอร์ลีนไปด้วยเอเวอร์ลีนถอนหายใจอีกครั้ง ก็ใช่นะสิยายนั่นเกลียดป้าเข้าไส้ เธอพูดอย่างปลงตก ตั้งแต่ลูกชายฉันยังมีชีวิตอยู่ยายนั่นก็คอยแต่จะจับผิดหาเรื่องป้าตลอด ทำไมเหรอครับ ฮิโรถามด้วยความสงสัย ก็เพราะยายนั่นคิดว่าป้าเป็นตัวถ่วงนะสิ เอเวอร์ลีนเล่าด้วยน้ำเสียงเจือความขมขื่น ตั้งแต่แต่งงานกับลูกชายฉันยายแนนซี่ก็ไม่เคยทำอะไรเลยวันๆเอาแต่แต่งตัวกินเที่ยวไม่เคยช่วยงานบ้านแถมยังคอยยุยงให้ลูกชายฉันแยกบ้านออกไปอยู่กันสองคน โหแบบนี้ก็แย่สิครับ ทาเคชิพูดอย่างเห็นใจ แย่ยิ่งกว่านั้นอีก เอเวอร์ลินพูดต่อ ยายนั่นอิจฉาที่ป้าทำอาหารเก่ง ลูกชายฉันชอบกินอาหารฝีมือป้ามากกว่าฝีมือยายนั่น คุณป้าทำอาหารเก่งเหรอครับ ฮิโรถามด้วยแววตาเป็นประกาย ก็พอได้จ้า เอเวอร์ลินตอบอย่างถ่อมตัว อาหารจีนอาหารไทยป้าทำได้หมด ลูกชายฉันชอบมาก ผมอยากลองชิมฝีมือคุณป้าบ้างจัง ฮิโรพูดอย่างตื่นเต้น ไว้คราวหน้านะวันนี้ป้ายังไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลย เอเวอร์ลินยิ้ม แต่พวกเธอต้องช่วยป้าจ่ายค่ากับข้าวนะป้าไม่มีเงิน เธอบอกตรงๆ ได้เลยครับ ไม่มีปัญหา เคนจิรีบตอบ ถือว่าเป็นการตอบแทนที่คุณป้าให้พวกเราอยู่ที่นี่ ขอบคุณนะจ๊ะ เอเวอร์ลินซาบซึ้งใจ พวกเธอเป็นเด็กดีจริงๆไม่เหมือนกับ เธอพูดค้างไว้ไม่อยากเอ่ยถึงลูกสะใภ้ให้เสียอารมณ์อีก แล้วนี่พวกเธอเริ่มงานเมื่อไหร่ เอเวอร์ลินเปลี่ยนเรื่องคุย อาทิตย์หน้าครับ เคนจิตอบ พวกเราต้องรีบจัดการเรื่องเอกสารให้เรียบร้อย งั้นเหรอขอให้โชคดีนะจ๊ะ เอเวอร์ลินอวยพร ถ้ามีอะไรให้ป้าช่วยก็บอกได้นะ ขอบคุณครับคุณป้า ทั้งสามคนพูดพร้อมกันเอเวอร์ลินยิ้มให้กับความมีน้ำใจของเด็กหนุ่มทั้งสามเธอรู้สึกโชคดีอย่างบอกไม่ถูกที่ได้รู้จักกับพวกเขาอย่างน้อยตอนนี้เธอก็ไม่ต้องอยู่คนเดียวแล้ว หลังจากวันนั้นเคนจิ ฮิโร่และทาเคชิก็แวะเวียนมาหาเอเวอร์ลินอยู่บ่อยๆ พวกเขาช่วยเธอจ่ายค่ากับข้าวทำอาหารเย็นด้วยกันและเล่าเรื่องราวต่างๆให้เธอฟังบรรยากาศในอพาร์ตเมนต์เล็กๆของเอเวอร์ลินกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งเสียงหัวเราะและบทสนทนาที่สนุกสนานช่วยเยียวยาจิตใจอันบอบช้ำของหญิงชราได้เป็นนออย่างดีเอเวอร์ลินสอนสามพี่น้องทำอาหารจีนสูตรต้นตำรับที่เธอได้รับสืบทอดมาจากบรรพบุรุษพวกเขาเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วและดูจะหลงใหลในเสน่ห์ของอาหารจีนเป็นอย่างมากฝีมือคุณป้าสุดยอดจริงๆฮิโรเอ่ยชมขณะที่ตักอาหารเข้าปากผมไม่เคยกินอาหารจีนที่ไหนอร่อยเท่านี้มาก่อนเลยจริงครับ ทาเคชิเห็นด้วยทั้งๆที่เป็นเมนูง่ายๆแต่รสชาติกลับล้ำลึกมากเคล็ดลับอยู่ที่การเลือกวัตถุดิบ และการปรุงรสชาติเอเวอร์ลินอธิบาย อาหารจีนที่ดีต้องสดใหม่และปรุงรสอย่างพิถีพิถันพวกผมอยากเรียนรู้เพิ่มเติมจากคุณป้าอีกเยอะๆเลยครับเคนจิพูดถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เรียนรู้จากต้นตำรับเอเวอร์ลินยิ้มอย่างมีความสุขเธอรู้สึกมีคุณค่าอีกครั้งที่ได้ถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ให้กับคนรุ่นหลัง วันหนึ่งขณะที่เอเวอร์ลีนกำลังเดินซื้อของที่ตลาดในไชน่าทาวน์เธอรู้สึกเจ็บแปลบที่สะโพกจนต้องหยุดเดินอาการปวดสะโพกที่เป็นมานานเริ่มกำเริบหนักขึ้นเธอพยายามฝืนเดินต่อแต่ก็แทบจะทรงตัวไม่อยู่โชคดีที่มิสเตอร์ไมเคิลชายชราชาวอเมริกันเชื้อสายแอฟริกันที่เป็นเพื่อนบ้านของเธอผ่านมาเห็นเข้าพอดีคุณเอเวอร์ลีนเป็นอะไรไปครับ มิสเตอร์ไมเคิลรีบเข้ามาประคองฉันฉันปวดสะโพกน่าเดินไม่ค่อยไหว เอเวอร์ลินตอบเสียงสั่นมิสเตอร์ไมเคิลเป็นห่วงเป็นใยและคอยช่วยเหลือเธอมาตลอด เขาแอบชอบเธออยู่เงียบๆแต่ไม่กล้าสารภาพออกไป ให้ผมพาไปหาหมอไหมครับเขาถามอย่างห่วงใยไม่เป็นไรหรอก ฉันกินยาแล้วเดี๋ยวก็น่าจะดีขึ้นเอเวอร์ลินเกรงใจแต่คุณป้าดูไม่ดีเลยนะครับมิสเตอร์ไมเคิลยังคงกังวลไปหาหมอเถอะนะครับขณะที่ทั้งสองกำลังพูดคุยกันอยู่นั้นเคนจิ ฮิโร่และทาเคชิก็เดินผ่านมาพอดีอ้าวคุณป้าเป็นอะไรหรือเปล่าครับเคนจิถามด้วยความเป็นห่วงป้าปวดสะโพกน่าเดินไม่ไหวเอเวอร์ลินตอบ ให้พวกผมช่วยพาไปหาหมอนะครับฮิโร่เสนอพวกเราก็กำลังจะไปหาอะไรทานกันพอดีไปด้วยกันเลยนะครับทาเคชิเสริมเอเวอร์ลินลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่สุดท้ายก็ยอมไปโรงพยาบาลกับสามหนุ่มและมิสเตอร์ไมเคิลหลังจากตรวจอย่างละเอียดแล้วหมอก็บอกข่าวร้ายกับเอเวอร์ลิน คุณป้าต้องผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกนะครับค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่คะเอเวอร์ลินถามเสียงเครียดเธอรู้ดีว่าค่ารักษาพยาบาลในอเมริกานั้นแพงมากประมาณ ห้าหมื่น ดอลลาร์ครับหมอตอบเอเวอร์ลินหน้าซีดเธอจะไปหาเงินมากมายขนาดนั้นมาจากไหนคุณป้าไม่ต้องกังวลนะครับเคนจิพูดขึ้นพวกผมจะช่วยออกค่าใช้จ่ายให้เองใช่ครับฮิโร่กับทาเคชิรีบสนับสนุนพวกเราพอมีเงินเก็บอยู่บ้างแต่ว่า เอเวอร์ลินรู้สึกตื้นตันใจจนพูดไม่ออกมันเป็นเงินไม่น้อยเลยนะ พวกเธอแน่ใจเหรือแน่ใจครับแน่ใจครับแน่ใจครับสามพี่น้องประสานเสียงคุณป้ามีบุญคุณกับพวกเรามาก พวกเราอยากตอบแทนเคนจิพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังถือว่าเป็นการลงทุนเพื่อสุขภาพของคุณป้านะครับฮิโร่พูดยิ้มยิ้ม แล้วคุณป้าจะได้กลับมาทำอาหารอร่อยๆให้พวกเรากินอีกทาเคชิเสริมแต่ฉันเอเวอร์ลีนยังคงลังเลไม่มีแต่นะครับคุณป้า เคนจิพูดอย่างหนักแน่นพวกเราตัดสินใจแล้วมิสเตอร์ไมเคิลที่ยืนเงียบอยู่นานเอ่ยขึ้นบ้างผมก็จะช่วยด้วยครับคุณเอเวอร์ลีนผมพอมีเงินเก็บอยู่บ้างถึงจะไม่มากแต่ก็อยากช่วยคุณไมเคิลเอเวอร์ลีนน้ำตาคลอไม่คิดว่าเพื่อนบ้านที่แสนดีจะช่วยเหลือเธอถึงเพียงนี้ เอเวอร์ลินเข้ารับการผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกการผ่าตัดผ่านไปได้ด้วยดีสามพี่น้องและมิสเตอร์ไมเคิลคอยดูแลเธออย่างใกล้ชิดพวกเขาผลัดกันมาเยี่ยม มาทำอาหารและเป็นเพื่อนคุยเอเวอร์ลินรู้สึกซาบซึ้งใจในความมีน้ำใจของพวกเขาทั้งสี่คนเป็นอย่างมากเธอรู้สึกเหมือนมีครอบครัวใหม่อีกครั้งหลังจากพักฟื้นได้ระยะหนึ่งเอเวอร์ลินก็กลับมาที่อพาร์ตเมนต์เคนจิฮิโร่และทาเคชิช่วยกันปรับปรุงห้องของเธอให้สะดวกสบายมากขึ้น พวกเขายังแบ่งพื้นที่ส่วนหนึ่งในห้องเป็นครัวเล็กๆให้เอเวอร์ลินได้ทำอาหารตามที่เธอชอบขอบคุณพวกเธอมากนักเอเวอร์ลินพูดด้วยน้ำเสียงตื้นตัน ถ้าไม่มีพวกเธอ ป่านนี้ฉันคงแย่ไปแล้ว อย่าพูดแบบนั้นสิครับคุณป้า เคนจิพูด พวกเราต่างหากที่ต้องขอบคุณคุณป้าคุณป้าเป็นเหมือนแม่คนที่สองของพวกเรา ใช่ครับ ฮิโรเสริม คุณป้าทำให้พวกเรารู้สึกเหมือนอยู่บ้าน พวกเราโชคดีที่ได้รู้จักคุณป้าครับ ทาเคชิพูดบ้างเอเวอร์ลินยิ้มทั้งน้ำตา เธอไม่เคยคิดเลยว่าในบั้นปลายชีวิตจะได้พบกับเรื่องราวดีๆแบบนี้ วันหนึ่งขณะที่เอเวอร์ลินกำลังพักผ่อนอยู่ในห้องแนนซี่ก็มาหาเธอที่อพาร์ตเมนต์แม่ได้ข่าวว่าแกให้พวกไอ้ยุ่นมาอยู่ในห้องของฉันเหรอแนนซี่เปิดฉากด้วยน้ำเสียงหาเรื่องทันทีที่เอเวอร์ลินเปิดประตูใช่พวกเขาเช่าส่วนของเธอเอเวอร์ลินตอบเรียบๆนี่แม่คิดจะทำอะไรกันแน่แนนซี่ถามอย่างไม่พอใจถึงได้เอาคนนอกเข้ามาอยู่ในบ้านพวกเขาไม่ใช่คนนอกเอเวอร์ลินแย้งพวกเขาเป็นคนดี และพวกเขาก็ช่วยเหลือฉันมาตลอดช่วยเหลือหึแนนซี่แค่นเสียงแม่ก็รู้ว่าฉันต้องการขายห้องนี้ฉันต้องการเงินฉันไม่ขายเธอก็ขายส่วนของเธอไปแล้วนี่ เอเวอร์ลินพูดอย่างใจเย็นแล้วอีกอย่าง ตอนนี้พวกเขาก็ช่วยฉันจ่ายค่ารักษาพยาบาลอยู่ค่ารักษาแนนซี่ขมวดคิ้วแม่ไปทำอะไรมาอีกล่ะฉันผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกเอเวอร์ลินตอบและพวกเขาก็ช่วยออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด ห้าหมื่นดอลลาร์นั่นน่ะนะ แนนซี่ตาโตแม่ไปหลอกอะไรพวกนั้นอีกล่ะฉันไม่ได้หลอกอะไรทั้งนั้นเอเวอร์ลินเริ่มมีอารมณ์พวกเขาเต็มใจช่วยฉันเองเพราะฉันก็สอนพวกเขาทำอาหารและดูแลพวกเขาเหมือนลูกเหมือนหลานเหลวไหลฉันไม่เชื่อหรอกว่าพวกนั้นจะหวังดีกับแม่จริงๆแนนซี่โวยวายระวังเธอจะโดนหลอกขายบ้านไปโดยไม่รู้ตัวหุบปากเอเวอร์ลินตวาดฉันรู้ดีว่ากำลังทำอะไรอยู่และฉันก็ไว้ใจพวกเขาแม่มันโง่แนนซี่สบทอย่างหยาบคาย เดี๋ยวก็รู้ ฉันจะฟ้องศาลเอาบ้านคืนก็เอาสิเอเวอร์ลินท้าฉันไม่กลัวเธอหรอก ยายแม่มดทันใดนั้นประตูห้องก็เปิดออกเคนจิฮิโร่ทาเคชิและมิสเตอร์ไมเคิลเดินเข้ามา มีเรื่องอะไรกันครับคุณป้า เคนจิถามเมื่อเห็นบรรยากาศตึงเครียดยายนี่น่าสิเอเวอร์ลินชี้ไปที่แนนซี่มาหาเรื่องฉันอีกแล้วคุณเป็นใครแนนซี่หันไปถามเคนจิอย่างเอาเรื่องแล้วมายุ่งอะไรด้วยผมเคนจิครับ เป็นเจ้าของร่วมคนใหม่ของห้องนี้เคนจิตอบเรียบๆและผมก็เป็นคนดูแลคุณป้าเอเวอร์ลินด้วยเจ้าของร่วมแนนซี่เสยยิ้มหึพวกแกก็โดนแม่ฉันหลอกเหมือนกันนั่นแหละไม่มีใครหลอกใครทั้งนั้นแหละครับมิสเตอร์ไมเคิลพูดขึ้นบ้าง พวกเรารู้เรื่องทั้งหมดและเต็มใจช่วยคุณเอเวอร์ลินใช่ครับฮิโร่เสริม และพวกเราก็รู้ด้วยว่าคุณพยายามจะทำอะไรรู้อะไรแนนซี่เลิกคิ้ว ก็เรื่องที่คุณพยายามจะปั่นหัวคุณป้าให้ขายบ้านให้คุณในราคาถูกๆไงล่ะครับทาเคชิพูดอย่างรู้ทันแล้วก็เรื่องที่คุณแอบไปลงทุนทำธุรกิจอะไรบางอย่างที่น่าสงสัยพวกแกรู้ได้ยังไงแนนซี่หน้าซีดเผือดฉันไปสืบมามิสเตอร์ไมเคิลตอบและฉันก็แจ้งตำรวจแล้วอีกไม่นานคุณได้นอนคุกแน่นี่ นี่มันเรื่องอะไรกันแนนซี่โวยวายฉันไม่ยอมนะฉันจะฟ้องพวกแกฟ้องเลยสิครับเคนจิพูดอย่างไม่เกรงกลัว ผมมีหลักฐานการโอนเงินค่าเช่าห้องและค่ารักษาพยาบาลของคุณป้าทั้งหมด ใช่และฉันก็มีหลักฐานว่าเธอพยายามหลอกลวงแม่ฉัน เอเวอร์ลินเสริม ไปคุยกันในศาลก็แล้วกันนะ แนนซี่หน้าเสียพูดอะไรไม่ออกได้แต่ยืนกำหมัดแน่นด้วยความโกรธแค้น ออกไปจากบ้านของฉันได้แล้ว เอเวอร์ลินพูดเสียงเฉียบขาด แล้วอย่ากลับมาที่นี่อีก ฝากไว้ก่อนเถอะ แนนซี่ตะคอกใส่ก่อนจะสะบัดหน้าเดินออกจากห้องไปอย่างหัวเสีย คุณป้าไม่ต้องกังวลนะครับ เคนจิปลอบ พวกเราจะอยู่เคียงข้างคุณป้าเอง ใช่ครับ ฮิโร่กับทาเคชิพูดเสริม ต่อไปนี้คุณป้าไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น ขอบใจพวกเธอมากนัก เอเวอร์ลินพูดด้วยน้ำเสียงซาบซึ้ง รวมถึงคุณด้วยนะคะคุณไมเคิล เธอหันไปขอบคุณเพื่อนบ้านผู้แสนดี ฉันไม่รู้จะตอบแทนพวกเธอยังไงจริงๆ แค่คุณป้ามีความสุข พวกเราก็ดีใจแล้วครับ เคนจิตอบ ใช่ครับ ฮิโร่กับทาเคชิเห็นด้วย ต่อไปนี้คุณป้าก็พักผ่อนให้สบายทำอาหารอร่อยๆ ให้พวกเรากินแค่นี้ก็พอแล้วครับ ฉันรักพวกเธอทุกคนเหมือนลูกเหมือนหลานจริงๆ เอเวอร์ลินพูดทั้งน้ำตา หลังจากเหตุการณ์นั้นเอเวอร์ลินก็ตัดสินใจทำพินัยกรรมยกอพาร์ตเมนต์ให้กับเคนจิ ฮิโร่และทาเคชิโดยมีส่วนแบ่งเล็กน้อยให้กับมิสเตอร์ไมเคิลเธอรู้ดีว่านี่คือการตัดสินใจที่ดีที่สุดแล้วเธอไม่ได้สูญเสียอะไรไปเลย ตรงกันข้าม เธอกลับได้ครอบครัวที่อบอุ่นและเต็มไปด้วยความรักกลับคืนมาเคนจิ ฮิโร่และทาเคชิได้รับใบอนุญาตและเปิดร้านอาหารญี่ปุ่น จนประสบความสำเร็จพวกเขายังคงดูแลเอเวอร์ลีนเป็นอย่างดี และเธอก็มีความสุขที่ได้เห็นพวกเขามีชีวิตที่ดีเอเวอร์ลีนใช้ชีวิตในบั้นปลายอย่างมีความสุขท่ามกลางครอบครัวใหม่ที่เธอรัก เธอได้ทำอาหารให้คนที่เธอรักกิน ได้หัวเราะ และยิ้มแย้มเธอไม่ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้ว และในที่สุดเธอก็ได้พบกับความสุขที่แท้จริง เอเวอร์ลินรู้สึกขอบคุณโชคชะตาที่นำพาให้เธอได้มาพบกับสามพี่น้อง และมิสเตอร์ไมเคิลพวกเขาไม่เพียงแต่ช่วยเหลือเธอในยามยากลำบากแต่ยังเติมเต็มชีวิตของเธอด้วยความรักและความอบอุ่นเอเวอร์ลินได้สอนเคนจิ ฮิโร่และทาเคชิทำอาหารจีนสูตรต้นตำรับมากมาย หลายเมนูพวกเขาเรียนรู้ได้เร็ว และนำไปประยุกต์ใช้กับร้านอาหารญี่ปุ่นของพวกเขาจนกลายเป็นเมนูยอดนิยม ลูกค้าต่างติดใจในรสชาติอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ คุณป้าครับ ฮิโร่พูดขึ้นในวันหนึ่งขณะที่พวกเขากำลังนั่งทานอาหารเย็นด้วยกัน พวกเราอยากจะทำอะไรสักอย่างเพื่อตอบแทนคุณป้า ตอบแทนอะไรจ๊ะ เอเวอร์ลินถามด้วยความแปลกใจ พวกเธอก็ช่วยป้ามามากแล้วนะ แต่พวกเราอยากทำมากกว่านี้ครับ เคนจิพูด พวกเราอยากให้คุณป้ามีชีวิตที่สุขสบายยิ่งขึ้น ใช่ครับ ทาเคชิเสริม คุณป้าไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรอีกแล้ว พวกเราจะดูแลคุณป้าเอง แต่ว่าเอเวอร์ลินรู้สึกตื้นตันใจจนพูดไม่ออก พวกเธอทำเพื่อป้ามากเกินไปแล้ว ไม่เกินไปหรอกครับ เคนจิพูด คุณป้าเป็นเหมือนคนในครอบครัวของพวกเรา พวกเราอยากให้คุณป้ามีความสุข แล้วพวกเธอมีอะไรในใจล่ะ เอเวอร์ลินถามในเมื่อพวกเขาอยากจะทำอะไรเพื่อเธอ เธอก็พร้อมจะรับฟัง คืออย่างนี้ครับ เคนจิเริ่มอธิบาย พวกเราอยากจะปรับปรุงร้านอาหารไห่และอยากจะเชิญคุณป้าไปเป็นที่ปรึกษาด้านอาหารจีนให้กับทางร้าน ใช่ครับ ฮิโรเสริม พวกเราอยากจะนำเสนอเมนูอาหารจีนของคุณป้าให้กับลูกค้าได้ลิ้มลอง แล้วก็ทาเคชิพูดต่อ พวกเราอยากจะตั้งชื่อเมนูพิเศษตามชื่อของคุณป้าเพื่อเป็นเกียรติให้กับคุณป้าด้วยครับ เอเวอร์ลินรู้สึกตื้นตันใจจนน้ำตาไหลออกมา พวกเธอคิดได้ยังไงเนี่ย เธอถามทั้งรอยยิ้ม ก็คุณป้าเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเรานี่ครับ เคนจิตอบ พวกเราอยากให้ทุกคนได้รู้จักฝีมือการทำอาหารอันยอดเยี่ยมของคุณป้า ป้าตกลงจ้า เอเวอร์ลินตอบอย่างไม่ลังเล ป้าจะช่วยพวกเธออย่างเต็มที่เลย เย้ ขอบคุณครับคุณป้า สามพี่น้องโห่ร้องออกมาด้วยความดีใจ งั้นเรามาเริ่มวางแผนกันเลยนะครับ เคนจิพูดอย่างกระตือรือร้น พวกเราจะทำให้ร้านของเราเป็นร้านอาหารที่ดีที่สุดในนิวยอร์กให้ได้ นับตั้งแต่นั้นมาเอเวอร์ลินก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของร้านอาหารญี่ปุ่นของสามพี่น้องเธอช่วยคิดค้นเมนูอาหารจีนใหม่ๆ ให้กับทางร้านและคอยให้คำแนะนำแก่เคนจิ ฮิโร่และทาเคชิในเรื่องการปรุงอาหารเมนูอาหารจีนของเอเวอร์ลีนได้รับความนิยมอย่างมากลูกค้าต่างชื่นชอบในรสชาติที่อร่อยและเป็นเอกลักษณ์ คุณเอเวอร์ลินครับ มิสเตอร์ไมเคิลพูดขึ้นในวันหนึ่งขณะที่เขามาเยี่ยมเธอที่ร้านอาหาร ผมมีเรื่องจะสารภาพกับคุณ เรื่องอะไรเหรอ เอเวอร์ลินถามด้วยความสงสัย คือว่าผมผมชอบคุณมานานแล้ว มิสเตอร์ไมเคิลพูดเสียงตะกุกตะกักใบหน้าของเขาแดงก่ำ แต่ผมไม่กล้าบอกคุณ เพราะผมคิดว่าคุณคงไม่สนใจคนแก่อย่างผม เอเวอร์ลินยิ้มอย่างอ่อนโยน ฉันก็ชอบคุณเหมือนกันคุณไมเคิล เธอตอบ ฉันชอบที่คุณเป็นคนจิตใจดีอ่อนโยนและคอยช่วยเหลือฉันมาตลอด จริงๆเหรอครับ มิสเตอร์ไมเคิลถามอย่างไม่อยากเชื่อ คุณไม่ได้ล้อผมเล่นใช่ไหม จริงๆสิ เอเวอร์ลินยืนยัน ฉันเองก็ไม่กล้าบอกคุณเหมือนกัน เพราะฉันคิดว่าคุณคงไม่สนใจแม่ม่ายแก่ๆอย่างฉัน คุณเอเวอร์ลิน มิสเตอร์ไมเคิลจับมือของเธอมากุมไว้ คุณเป็นผู้หญิงที่วิเศษที่สุดที่ผมเคยรู้จักผมรักคุณนะครับ ฉันก็รักคุณค่ะคุณไมเคิล เอเวอร์ลินตอบทั้งสองสบตากันด้วยความรัก หลังจากนั้นไม่นานเอเวอร์ลินและมิสเตอร์ไมเคิลก็ตัดสินใจใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน ทั้งสองอยู่เคียงข้างกันและคอยดูแลกันและกันเคนจิ ฮิโร่และทาเคชิก็ยินดีกับทั้งสองคนเป็นอย่างมาก พวกเขารู้สึกว่า ในที่สุด เอเวอร์ลินก็พบกับความสุขที่แท้จริงร้านอาหารญี่ปุ่นของสามพี่น้องประสบความสำเร็จอย่างมาก พวกเขาขยายสาขาไปยังเมืองอื่นๆ และกลายเป็นร้านอาหารที่มีชื่อเสียงโด่งดังเอเวอร์ลินยังคงเป็นที่ปรึกษาให้กับทางร้าน และเธอก็ภูมิใจที่ได้เห็นความสำเร็จของพวกเขา ขอบคุณพวกเธอทุกคนมากนะ เอเวอร์ลินพูดกับเคนจิ ฮิโร่ ทาเคชิ และมิสเตอร์ไมเคิลในวันฉลองครบรอบ ห้า ปีของร้านอาหาร ที่ทำให้ฉันได้มีวันนี้วันที่ฉันมีความสุขที่สุดในชีวิต ไม่ใช่เพราะพวกเราหรอกครับคุณป้า เคนจิพูด เป็นเพราะคุณป้าต่างหากที่ทำให้พวกเรามีวันนี้ ใช่ครับ ฮิโร่กับทาเคชิเสริม คุณป้าเป็นทั้งแรงบันดาลใจ และเป็นเสมือนแม่คนที่สองของพวกเรา และเป็นคู่ชีวิตที่แสนวิเศษของผม มิสเตอร์ไมเคิลพูดพร้อมกับโอบกอดเอเวอร์ลีนอย่างรักใคร่เอเวอร์ลีนยิ้มทั้งน้ำตาเธอรู้สึกโชคดีเหลือเกิน ที่ได้มาพบกับคนดีๆเหล่านี้ชีวิตของเธอในตอนนี้เต็มไปด้วยความรักความอบอุ่นและความสุขเธอไม่ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้วเอเวอร์ลีนได้เรียนรู้ว่ามิตรภาพและครอบครัวนั้นไม่ได้จำกัดอยู่แค่สายเลือดแต่มันคือความผูกพันทางใจที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนไม่ว่าจะเชื้อชาติศาสนาหรืออายุเท่าไหร่ก็ตาม และเธอก็เชื่อว่าปาฏิหาริย์นั้นมีอยู่จริงปาฏิหาริย์ที่ทำให้เธอได้พบกับความสุขที่แท้จริงงอในบั้นปลายชีวิตตอนพิเศษความฝันที่เป็นจริง หลายปีผ่านไปร้านอาหารญี่ปุ่นของสามพี่น้องเคนจิฮิโร่และทาเคชิประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามพวกเขาขยายสาขาไปทั่วประเทศ และกลายเป็นหนึ่งในร้านอาหาร ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดเอเวอร์ลีนยังคงเป็นที่ปรึกษาให้กับทางร้าน และเมนูอาหารจีนของเธอก็ยังคงเป็นที่ชื่นชอบของลูกค้าอยู่เสมอวันหนึ่งขณะที่เอเวอร์ลีนกำลังนั่งพักผ่อนอยู่ในสวนหลังบ้านเคนจิเดินเข้ามาหาเธอด้วยสีหน้ายิ้มแย้มคุณป้าครับ ผมมีข่าวดีจะมาบอก เขาพูดอย่างตื่นเต้นข่าวดีอะไรจ๊ะ เอเวอร์ลีนถามด้วยความสงสัยร้านของเราได้รับรางวัล ร้านอาหารยอดเยี่ยมแห่งปีครับเคนจิประกาศ รางวัลใหญ่เลยนะนั่นเอเวอร์ลินอุทานด้วยความยินดีป้าดีใจกับพวกเธอจริงๆทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณคุณป้านะครับเคนจิพูดถ้าไม่มีคุณป้าพวกเราคงไม่มีวันนี้ใช่ครับฮิโร่ที่เดินตามมาสมทบพูดเสริมคุณป้าเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเราเสมอมาแล้วนี่งานรับรางวัลจะจัดขึ้นเมื่อไหร่จ๊ะเอเวอร์ลินถามเดือนหน้าครับเคนจิตอบพวกเราอยากให้คุณป้าไปร่วมงานกับพวกเราด้วยนะครับแน่นอนเจ้าป้าต้องไปอยู่แล้วเอเวอร์ลินตอบอย่างไม่ลังเล ป้าอยากจะไปแสดงความยินดีกับพวกเธอด้วยตัวเองขอบคุณครับคุณป้าสามพี่น้องพูดพร้อมกันพวกเขารู้สึกซาบซึ้งใจในความรักและความห่วงใยของเอเวอร์ลินเป็นอย่างมากในวันงานรับรางวัลเอเวอร์ลินแต่งตัวด้วยชุดกี่เพ้าสีแดงสดเธอรู้สึกตื่นเต้นและภูมิใจที่ได้มาร่วมงานนี้เมื่อพิธีกรประกาศชื่อร้านของสามพี่น้องเป็นผู้ชนะรางวัลร้านอาหารยอดเยี่ยมแห่งปีเอเวอร์ลินถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เธอรู้สึกตื้นตันใจเป็นอย่างมากที่เห็นความสำเร็จของพวกเขาเคนจิฮิโร่และทาเคชิขึ้นไปรับรางวัลบนเวทีท่ามกลางเสียงปรบมือแสดงความยินดีจากผู้ร่วมงาน ผมขอขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมในความสำเร็จครั้งนี้เคนจิกล่าวบนเวทีโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณป้าเอเวอร์ลีนจอห์นสัน ผู้เป็นทั้งแรงบันดาลใจและเป็นเสมือนแม่คนที่สองของพวกเราถ้าไม่มีคุณป้าพวกเราคงไม่มีวันนี้ขอบคุณครับ ฮิโร่และทาเคชิกล่าวขอบคุณเอเวอร์เช่นกันพวกเขาเชิญเธอขึ้นไปบนเวทีเพื่อรับรางวัลร่วมกับพวกเขาเอเวอร์ลินรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเธอไม่เคยคิดฝันมาก่อนว่าชีวิตของเธอจะมาถึงจุดนี้จุดที่เธอได้รับการยอมรับและเป็นที่รักของคนมากมายขนาดนี้ฉันขอบคุณพวกเธอทุกคนมากนะเอเวอร์ลินกล่าวบนเวทีทั้งน้ำตาที่ให้โอกาสฉันได้เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จครั้งนี้ฉันรักพวกเธอทุกคนเหมือนลูกเหมือนหลานจริงๆ หลังจากงานรับรางวัลเอเวอร์ลีน เคนจิ ฮิโร่ ทาเคชิ และมิสเตอร์ไมเคิลก็ฉลองความสำเร็จด้วยกันที่ร้านอาหารขององค์พวกเขาบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความสุขทุกคนต่างพูดคุยและหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน นี่คงเป็นความฝันสินะ เอเวอร์ลีนพึมพำกับตัวเอง ถ้าเป็นความฝันฉันก็ไม่อยากตื่นขึ้นมาเลย มันไม่ใช่ความฝันหรอกครับคุณเอเวอร์ลีน มิสเตอร์ไมเคิลพูดพร้อมกับโอบกอดเธอ มันคือความจริง ความจริงที่สวยงาม เอเวอร์ลีนยิ้มทั้งน้ำตาเธอรู้สึกขอบคุณทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเธอขอบคุณโชคชะตาที่นำพาให้เธอได้มาพบกับคนดีๆเหล่านี้ขอบคุณความรักความอบอุ่นและมิตรภาพที่พวกเขามอบให้เธอเอเวอร์ลินรู้ดีว่าเธอไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวอีกต่อไปแล้ว เธอมีครอบครัวที่อบอุ่นมีคนที่รักและห่วงใยเธอและเธอก็พร้อมที่จะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับพวกเขาอย่างมีความสุข หลายปีต่อมาเอเวอร์ลีนในวัย เก้าสิบ ปียังคงแข็งแรงและกระฉับกระเฉง เธออาศัยอยู่กับมิสเตอร์ไมเคิลในบ้านหลังเล็กๆที่อบอุ่นเคนจิ ฮิโร่และทาเคชิยังคงแวะเวียนมาเยี่ยมเธออยู่เสมอพวกเขามักจะพาครอบครัวมาทานอาหารและใช้เวลาร่วมกันเอเวอร์ลีนมีความสุขที่ได้เห็นพวกเขามีชีวิตที่ดีและประสบความสำเร็จเธอมักจะเล่านิทานและสอนเด็กๆทำอาหาร วันหนึ่งขณะที่เอเวอร์ลินกำลังนั่งถักไหมพรมอยู่ในสวนหลังบ้านเคนจิเดินเข้ามาหาเธอด้วยสีหน้าเศร้าๆคุณป้าครับเขาพูดเสียงเครือผมมีเรื่องจะบอกคุณป้าเรื่องอะไรจ๊ะเอเวอร์ลินถามด้วยความสงสัยคุณไมเคิลเขาเขาจากพวกเราไปแล้วครับเคนจิพูดทั้งน้ำตาเอเวอร์ลินรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนเธอค่อยๆวางมือจากสิ่งที่ทำอยู่หยาดน้ำตาค่อยๆไหลรินอาบแก้ม เธอสูญเสียคนที่รักและห่วงใยเธอที่สุดไปอีกคนแล้วความเงียบเข้าปกคลุมมีเพียงเสียงสะอื้นให้เขาไปสบายแล้วล่ะเอเวอร์ลินปลอบใจตนเองและเคนจิไม่ต้องห่วงนะฉันไม่เป็นไร ฉันยังมีพวกเธอทุกคนเคนจิโผเข้ากอดเอเวอร์ลินเขารู้สึกซาบซึ้งใจในความเข้มแข็งของเธอ แม้จะต้องสูญเสียคนสำคัญในชีวิตไป แต่เธอก็ยังคงเข้มแข็งและเป็นกำลังใจให้กับทุกคน หลังจากงานศพของมิสเตอร์ไมเคิลเอเวอร์ลินก็ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายเธออุทิศตัวให้กับงานการกุศลช่วยเหลือเด็กกำพร้าและคนยากไร้เธอยังคงเป็นที่รักและเคารพของทุกคนเคนจิฮิโร่และทาเคชิยังคงดูแลเธอเป็นอย่างดีพวกเขาพาเธอไปเที่ยวพักผ่อนและทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันเอเวอร์ลินรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเธอแม้จะต้องผ่านเรื่องราวมากมายทั้งสุขและทุกข์แต่เธอก็ได้เรียนรู้ว่าชีวิต นั้นมีค่าและความสุขนั้นอยู่รอบตัวเราแค่เพียงเราเปิดใจยอมรับและมองหามันและแล้ววันสุดท้ายในชีวิตของเอเวอร์ลินก็มาถึงเธอจากไปอย่างสงบในวัย เก้าสิบห้า ปีท่ามกลางความรักและความอาลัยของครอบครัวและเพื่อนๆเคนจิฮิโร่และทาเคชิรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากที่ต้องสูญเสียแม่คนที่สองของพวกเขาไปแต่พวกเขาก็รู้ดีว่าเอเวอร์ลินได้ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าและมีความสุขแล้วพวกเขาจะจดจำคำสอนและเรื่องราวดี ของเธอตลอดไปและจะสานต่อเจตนารมณ์ของเธอในการช่วยเหลือผู้อื่น และสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคมเอเวอร์ลิน จอห์นสันหญิงชราผู้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาทั้งชีวิตได้ทิ้งมรดกแห่งความดีงามและความรักไว้ให้กับโลกใบนี้และเรื่องราวชีวิตของเธอก็จะถูกเล่าขานต่อไปเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนอีกมากมายเคนจิ ฮิโร่และทาเคชิยังคงดำเนินกิจการร้านอาหารของพวกเขาต่อไปพวกเขายึดมั่นในคำสอนของเอเวอร์ลินที่ว่า จงทำอาหารด้วยความรักและความใส่ใจแล้วอาหารจานนั้นจะออกมาดีที่สุด พวกเขายังคงคิดค้นเมนูใหม่ๆและพัฒนาสูตรอาหารของเอเวอร์ลีนให้ดียิ่งขึ้นร้านอาหารของพวกเขายังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง และได้รับรางวัลมากมายหลายปีผ่านไปทั้งสามคนแต่งงานมีครอบครัวและมีลูกๆที่น่ารักพวกเขาสอนให้ลูกๆรู้จักเอเวอร์ลีนและเรื่องราวชีวิตอันน่าทึ่งของเธอเด็กๆต่างก็รักและเคารพเอเวอร์ลีนเสมือนเป็นยายแท้ๆของพวกเขา วันหนึ่งขณะที่เคนจิกำลังสอนลูกชายทำอาหารเขาก็นึกถึงคำพูดของเอเวอร์ลีนที่ว่าการทำอาหารก็เหมือนกับการใช้ชีวิตเราต้องรู้จักเลือกวัตถุดิบที่ดีปรุงรสอย่างพิถีพิถันและอดทนรอคอยแล้วผลลัพธ์ที่ได้ก็จะออกมาดีเองเคนจิยิ้มเขาคิดว่าเอเวอร์ลีนไม่ได้เป็นเพียงแค่แม่ครัวที่เก่งกาจเท่านั้นแต่เธอยังเป็นนักปราชญ์ผู้หยั่งรู้ถึงสัจธรรมของชีวิตอีกด้วย ฮิโร่ที่กำลังยุ่งอยู่กับการบริหารร้านอาหารสาขาใหม่ก็นึกถึงคำพูดของเอเวอร์ลีนที่ว่า จงอย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่และอย่าท้อแท้เมื่อเจอกับอุปสรรคคำพูดนี้เป็นกำลังใจให้เขาต่อสู้กับปัญหาต่างๆและมุ่งมั่นที่จะทำให้ร้านอาหารสาขาใหม่ประสบความสำเร็จทาเคชิที่กำลังคิดค้นเมนูอาหารใหม่ อยู่ในครัวก็นึกถึงคำพูดของเอเวอร์ลินที่ว่าจงอย่าหยุดเรียนรู้และจงเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ คำพูดนี้เป็นแรงบันดาลใจให้เขาสร้างสรรค์เมนูอาหารใหม่ๆ ที่ผสมผสานระหว่างอาหารญี่ปุ่น และอาหารจีนได้อย่างลงตัวเรื่องราวของเอเวอร์ลีนยังคงถูกเล่าขานต่อๆกันไปในหมู่พนักงานของร้านอาหารทุกคนต่างก็รักและเคารพเธอเสมือนเป็นนอญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งพวกเขาจำคำสอนและเรื่องราวดีๆของเธอและนำมาใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต วันหนึ่งขณะที่เด็กๆกำลังนั่งฟังเคนจิเล่าเรื่องของเอเวอร์ลินอยู่นั้น ลูกสาวของฮิโร่ก็ถามขึ้นว่าคุณยายเอเวอร์ลินเป็นใครเหรอคะทำไมทุกคนถึงรักท่านจังเคนจิยิ้มแล้วตอบว่าคุณยายเอเวอร์ลินเป็นผู้หญิงที่วิเศษที่สุดคนหนึ่งที่พ่อเคยรู้จักท่านเป็นคนใจดีมีเมตตาและรักพวกเราทุกคนเหมือนลูกเหมือนหลาน ท่านสอนอะไรหลายๆอย่างให้กับพวกเราและท่านก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเราทุกคนแล้วตอนนี้คุณยายเอเวอร์ลินอยู่ที่ไหนเหรอคะ ลูกชายของทาเคชิถามบ้าง ท่านไปอยู่บนสวรรค์แล้วล่ะเคนจิตอบแต่ท่านจะอยู่ในใจของพวกเราตลอดไปเด็กๆต่างก็พยักหน้าเข้าใจพวกเขารู้สึกผูกพันกับเอเวอร์ลินแม้จะไม่เคยเจอกันมาก่อนเรื่องราวของเธอเป็นเหมือนนิทานที่แฝงไปด้วยข้อคิดดีๆที่พวกเขาสามารถนำไปใช้ในชีวิตได้ หลายปีผ่านไปร้านอาหารของสามพี่น้องก็ยังคงดำเนินกิจการต่อไปอย่างมั่นคงพวกเขายังคงระลึกถึงเอเวอร์ลินอยู่เสมอ และถือว่าเธอเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของพวกเขาพวกเขายังคงสานต่อเจตนารมณ์ของเธอในการช่วยเหลือผู้อื่น และสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคม เรื่องราวของเอเวอร์ลีน จอห์นสันหญิงชราผู้มีหัวใจงดงามยัดงอคงถูกเล่าขานต่อๆกันไปจากรุ่นสู่รุ่นกลายเป็นตำนานแห่งความรักความเมตตา และการให้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของหญิงชราผู้ที่แม้จะจากโลกนี้ไปแล้ว แต่ก็ยังคงทิ้งเรื่องราวอันเป็นดั่งปาฏิหาริย์และแรงบันดาลใจไว้ให้กับผู้คนมากมายที่ยังมีชีวิตอยู่